จ่าโลอยู่จ่าโลจ่าโล
เอ็งคิดว่าเอ็งจะเก็บค่าได้หรอ มาแล้วเสื้อ Berserker Game ลิขสิทธิ์แท้สุดเฟี้ยว ใส่อาบน้ำไก่ ใส่หว่านแห ใส่เดินเล่น ใส่ไปเซเว่นก็ได้ ใส่คู่ก็เฟี้ยว ใส่เดียวระวังเจ็บตัว มีเงินล้านก็ซื้อไม่ได้ เพราะเราขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจตีบล็อกแปดปิดรับออเดอร์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เท่านั้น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  เฮ้ยทุกคนวันนี้เรามาเล่น Deceit กันเว้ย
ก็มาดิครับ
เอาดิเอาดิ
มาดิก็มาดิ
ก็เอาดีวะ
มาดิ
แต่
เอาดิ
เออมา
กติกาธรรมดามันน่าเบื่อว่ะเอางี้ดีกว่ายิงกันจนเหลือคนสุดท้ายใครชนะก็ชนะผีชนะก็ชนะไปคนชนะก็ชนะไปแล้วว่ะ
เอาดิเอาดิ
พี บี โหมดเอาเปล่า
อ้าวได้ดิ
เออก็
ได้ดิ
อ่าได้
มาดิมาดิมา
ไม่ต้องปิดไมค์เข้าไปก็ยิงไม่ให้มั่วเลยใครเป็นผีใคร
ได้ดิพีวีบท
ได้เลย
เป็นคนไม่สนใจ
เออมา
ก็มาดิ
ก็มาดิครับ
ก็ได้
ก็มาดิครับ
ก็มาดิ
มีโหมดก็มาดิ
ก็มาดิ
เอามาดิ
ครับ
ก็มาดิเอาเอามาดิ
มาดิ
เออเรียบร้อย
โอ้โห
save save
โหวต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 
โหวตโหวตโหวต
โหวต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 
หมับเขาให้เรียบร้อยลาก่อนลาก่อนศพแรก
ทันเปล่าทันเปล่า
yes เออเรียบร้อยอีกหนึ่งคนไม่โหวตวะ
มันมีคนแอบ มันมีคนแอบมีคนแอบ
มีคนแอบมีคนแอบ
เออเออ
พิกแมนเองใจเย็นกับข้าหน่อย
กลัว กลัวกลัวพิกแมนด้วยทำไมยังไม่ตายไอพิกแมนทำไมมันยังไม่ตาย
มีคนไปแอบ
ใช่เหรอ
มีคนไปแอบ
แอบไหน อ้าว เอา
เล่นแอบ
ได้ดิได้ดิ
ออกมาเจอเลย้
ได ดิ
ออกมาเจอเลย
ได้ดิโหวตโหวตโหวต มาบเขาให้ อีกคนนึง
เฮ้ย
เออไม่ให้มันรู้จักเทพเจ้าแห่งพีบีโหมดดิวะเหลือสามได้ดิ
สามคน
มันมีคนแอบไม่อยากตายอ่ะ
มันมีคนแอบด้วย
แอบมิดเลย
ไหนวะ
อ่าเจอมันเจอเลยจังหวะนี้
เออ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 มาดิ
เอาแล้ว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 
มาดิ
มาเลยมา
เอาแล้ว
เออ
ว่า
เออเออเอ
โอ้ โหมี เอ
อ
อ
เออ
เก็บเรียบโอ้ยไอ้
เอาข้างหลัง
เอ
เหี้ย
เข้าเรียบร้อย
อ
ไอ้เหี้ย เย็ดแค่
ไอ้เหี้ยหมีภู
ไอ้มีผู้มึงทำทรง
Nope.
เอ้ยบอดกูไม่ทันหรอกบอดกูไม่ทันหรอก
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
มาดิวะ
มีเกมพลิกแน่มีเกมพลิก
หนึ่งหนึ่งวะเนี่ย หนึ่งหนึ่งวะเนี่ย
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่ง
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 วะเนี่ย
มีเกมพลิก
ไอ้เหี้ยอยู่คนละห้องกันเลย
ไอบีผูไอบีบีผูเฮียอะไร
โอ้อยู่คนละปากกันเลย
เอ็งเป็นคน
หมีภู
อยู่คนละฝั่งเลยฮัลโหล
เอ็งเป็นคนหรือเอ็งเป็นผีเอ็งบอกข้ามา
อยู่คนละ ภาค คนละภาคคนละฝั่งกันเลย
อย่า ไอ้เชี่ยเอ้ย
เรียบร้อยไปช่วยกันแก้
แมงมืด
ปั่นปั่น
อ่ะ
ปั่นปั่นไฟก่อนค่อยสู้ปั่นไฟก่อนค่อยสู้
ปั่นปั่นก่อนปั่นก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเฟสหน้า มึงเจอกูเฟสหน้า
เรียนสงบศึกว่ะสงบศึกว่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวมึงเจอกูเฟสหน้า
เจอเป็ด
ช่วยกันทำงานนี่แหละ
สงบศึกเจอเป็ดได้เหรอวะ
เออ ขอสงบศึกก่อนกูปั่นก่อนกูชักก่อนมึงรู้เรื่อง
คนหนึ่งชักคนหนึ่งฟาร์มกระสุนว่ะเอาว่ะ
มึงรู้เรื่อง ขอชักก่อนอย่าอย่าพึ่งนะชักก่อนชักก่อน อ่ะชักชัก
เพื่อนอย่างเฮ้ยเดินเดินเป็นเพื่อนเลยอะ
อ่ะชักชัก เออ
เนี่ยหมีภูไม่เข้าอ่ะ
ไอ้มีภู
รู้สึกว่าเกาะที่ทำมา
เออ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 ยังไง
เออเออจังหวะนี้ จุกจังหวะนี้
เออเออเออไอ้เชี่ย
เอ๊ะ
เยอะมาก
อยากกันเด็กไปจุกไป
เออเออมาดิ
จูบะจูบะ
เฮ้ย
มาดิ
จูบะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออมาดิ
เฮ้ย
เออเอาดิ
ไอ้มีภู
เฮ้ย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 
เออเออเออมาดิยังไง อ้า
เออ
ว้าว แตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไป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 จบเกมถือว่า
ตบมือตบมือให้ตบมือให้อารุติคารุดานะฮะ
จะถือว่าจ่าขมลมโชยนี่ชนะนะ
เออ จากผมล้มเฉยก็ได้นะ
เออ เออจ่าขมลมโชยชนะนะวินแรกเป็นของ
เออต้องมี
จ่าขมลมโชยครับผม
จ่าคมลุงโชย
ไปตาต่อไปไอเชื่อแม่งมันดีว่ะไอ้สัส
มามาต่อต่อต่อ
อะไรนะมะเขือว่าไงนะ
ลุมแชมป์ปะ
ได้ข่าวว่าตาที่แล้วที่หนึ่งไง เขาก็เลยจะตั้งตีคนกาก
มึงจะมาตั้งตีลุม
อืมเออมันมันจะคมสักแค่ไหนเชียว
แชมเปี้ยนอย่างนั้นเหรอวะ
อันพี่เขือเพื่อนกันตลอดไปนะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไอ้เชี่ยมึงจะมาอยู่ด้วยกันไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
ยิงเลย เออไอ้มะเขือ ไอ้มะเขือเออมะเขือ
เฮ้ยเฮ้ยโหวตโหวต
มะเขือ
โหวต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 
โหวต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 
ไอ้
โหวต
โหวตโหวตมะเขือเอ็กครั้งเอ็กครั้ง
เชี่ย กูแตก
เอ็กครั้ง
ไปว่ะ
กูแตก
เย็ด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 เฮ้ยมะเขือล้ม
โอ้ลาก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แชมป์ว่ะ มะเขือล้มแชมป์ว่ะ
โหโห
ร้อย
มะเขือล้มแชมป์เหรอวะ
มะเขือล้มแชมป์ว่ะ
ไม่เท่าไหร่
ไอ้อยู่ตรงนี้ตรงนี้โอ
เท่าไหร่
เฮ้ยเอา
้
ไอ้เหี้ยอึดจังวะ
เรียบร้อย โอ
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย้ เกาะกูก็ได้เกาะกูก็มี
ปานินปานินดวนจะน่าอ่านมาแววเหรอวะเฮ้ยของจริงของจริง นี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้มันมีคนแอบครับ แล้วก็เอาเอาเอาเกิดไฟเกิดขึ้นตรงนี้ปานินโอ้โหมะเขือล้มปานินอีกแล้ว โอ้โหว่าที่แชมป์แล้ววันนี้มะเขือ มะเขือว่าที่แชมป์
ยกยาวผม เฮ้ยโหวตครับ
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
ยัง
เอ้ย
มึงโหวตก่อนมึงโหวตก่อนมึงโหวต
มีตัวเต็ง
เอ้ย
ก่อน
เอ้
ยังมีตัวเต็งอยู่มาโถ
ย มีตัวเต็งตัวเต็งเอาเรียบร้อ
อ่ะเรียบร้อย
ย
มึงโหวตก่อนมึงโหวตกันก่อนอย่าโหวตอย่าโหวตกู
ยัง ยังวะ หนึ่งหนึ่งวะหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเอาวะ
หนึ่งหนึ่ง
อย่า
จริงไม่ได้อะยัง
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
เอ้ย
ไอสัตว์กูรอดมาดิกูรอดมาดิ
ไม่ได้โว
มะเขือรอดวะมีผู้มีผู้กับพี่แมน
เอ้า
เออ
โอ้โห พี่แมนโดนมีผู้เก็บแล้ว
เลือดไม่มีอ่ะ
มีผู้ไว้
เลือดไม่มี
สู้ไว้มีผู้สู้ไว้ เออมาดิวะ
ถ้าเลือดมีอะสู้ได้เลือดไม่มีเลย
มีผู้ มีผู้เจอมะเขือ
มีดเปล่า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 
มีผู้ไม่
ไอ้เหี้ยชนวิ่ง
มีผู้เจอ
เอ้ยมีดอะไรอะมีดอะไรอะปืนก็ปืน
ไอสัตว์ ลูก ลูกไม่มีชวน
เออ
เย็ดแค
มะเขือแชมป์ว่ะ
่
เอ๊ะ
มะเขือแชมป์ว่ะ
มะเขือแชมป์เหรอวะ
มะเขือแชมป์ว่ะตาเนี้ย
โอ้โห
ไม่ใช่ปั่นไฟน้อง
โอ้มะเขือแชมป์ว่ะโอเคโอเคโอเคมะเขือแชมป์ตบมือตบมือตบมือ
เออ
พูดถึงมันยิงแชมเปี้ยนได้ไงมันก็ว่าที่แชมป์
อืม
เออยิงแชมเปี้ยนไงพลังเข้าอะ
ทันทีเลยเออ ตอนนี้ลุมไอ้มะเขือก่อนดีวะมันก็ต้องลุมแชมเปี้ยนก่อน
ไอสัตว์เลย สงสัยกูต้องแชมป์รู้หนอนแล้วล่ะกูยังไม่ตายคนแรก
แชมป์รู
เจ็บ
แชมป์
หนอน
รู้
รู้หนอน
<laughs>
เออกูก็ต้องรู้หนอนบ้างแล้วดีวะมา
ก็มาดิวะมา
เออจะเล่นแอบไว้ในเฟสสุดท้ายไม่ได้นะ
มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเย็นไว้ไอ้น้อง เย็นไว้ไอ้น้อง เย็นไว้ไอ้น้อง ใจเย็นใจเย็นรู้หนอนรู้หนอน ไอ้พอเริ่มพอเริ่มเล่นมันเริ่มมีคนแอบอ่ะ
ทีละคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอโหวตก่อน
เออ
อย่าเพิ่งยิงขอโหวตก่อนขอโหวตก่อน
เออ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 
เฮ้ยโอ๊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 ยสองคนเลยเหรอ
เฮ้ยโหวตเฮ้ยโหวตเฮ้ยโหวตเฮ้ย
วอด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 
โหวตโหวต
หมดแล้วหมดแล้ว
โหวตแล้วโหวตแล้ว
เออ เฮ้ย
กูได้เลือดมาดิ
เอ้ยมันมันมีคน อัดมาแววเหรอฮะอัดมายัง
ยังไงอะครับยังไงวะโอ้โหย
ยังไง ยังไง อย่าอย่าเพิ่งลุมขอโหวตก่อนอย่าเพิ่งลุม
เออถ้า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 ยิงล้มอย่าเพิ่งลุมกันให้ให้ให้โหวตก่อนมันจะยาก
เออโหวตโหวตเอาอัดมาแววแตกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
เรียบร้อยเลยเฮ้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 ย
อัดบัตรแล้ว
ไอ้มีภูไอ้เหี้ยมีภู
โหวตโหวตก่อนโหวตก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแอบไอ้เหี้ย
โหวตโหวตโหวตก่อน
เนี่ยคุณมาเล่นผมเนี่ยไอ้หมีภูมันอันตราย
ไอ้มีภูแม่งแชมป์รูหนอนไอ้สัตว์
กูแม่งแชมป์รู้หนอนไม่ไหว
ร้อย
มีภูแม่งแชมป์รูหนอนว่ะ
พี่แมนเราต้องจับมือเอาหมีภูก่อนดิเพื่อน
พิกแมนเอาเอาเอาไอ้มีภูเอาไอ้มีภูพิกแมนฆ่ามันฆ่ามีภูเออแก้แค้น
พี่แมนเอามันพี่แมนเอามัน
แก้แค้นเออเออเอาดิวะเออมาดิวะเออยัง
มาดิวะ
มาดิ
ไงยังไงเอาดิมาดิยังไงหนึ่งหนึ่งซ้ายขวาไปปั๊บนั่งนั่ง
เออเอาไปพี่แมน
ไอ้มะเขือเกิดมะเขือเข้าหลังไหม
ยิง ยังไง ยังไง ยังไงปังปังปังเออเออนั่งสเต็ปนั่งโดดโดดเอ้ยเอาเรื่องว่ะไอ้โดนปืนเอาเรียบร้
เข้าอ่ะ
เอาดิวะ
อย
เอาดิวะ
ไอ้โหวตก่อนโหวตก่อน
มาเฮ้ย
เฮ้ย
โหวตก่อน
เอาดิวะ
หมดก่อนหมดก่อนหมดก่อนอ่า
พี่แมนบอกแล้วแล้วเราค่อยไปเจอกันเฟสท้ายไปเพื่อน
อ่า
อ่ะได้ได้ได้ไปเจอกันเฟสหน้า
เออเจอกันเฟสต่อไปเจอกันเฟสต่อไปเราอะ
เฮ้ยไอ้บีภูมันจะมาแชมป์รูหนอนไม่ได้
แชมป์รู้หนอนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยแม่งแอบยิงกู
เฮ้ยพี่แมนเฟสต่อไปนะเพื่อน เฮ้ย
แม่งแอบหลอยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยพี่แมนเฟสเฟสต่อไปนะเพื่อนเราฟาร์มของก่อนแล้วค่อยเจอกันเฟสต่อไปก็ได้
เฮ้ยมันจะมาเฟสต่อไปไลฟ์เฟสนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เฟสนี้เลย
เออเฟสนี้เลยเออเนี่ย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 เออเออซ้ายขวาเรียบร้อย
เออเอาดิเออเอาดิ เออ พี่แมนว่ะ
เฮ้ย
แมนเฮ้ย
แมนไม่ได้
โอ้โหพิกแมนแชมป์ว่ะวันนี
ไอ้เชี่ยข้องจริง
เฮ้ย
ของจริงของจริง
แชมป์แม่งเปลี่ยนไปเรื่อยเลยว่ะโอ้พี่แมนเป็นผีแล้ว
ไอ้พี่แมนเป็นผีด้วย
โอ้โห เรียบร้อยครับตานี้แชมป์ได้แก่พิกแมน
พิกแมน
เฮ้ยพี่แมนไปเจอตรงกลางอะไรนะเพื่อนเอาแล้วเพื่อน
อ้าว
ทำเพื่อหยาดวะทำเพื่อหยาดวะ
แมปนี้มันก็ต้องแชมป์รูหนอนนี่วะ
หลุด
<laughs>
ไอมีพัวมันแชมป์เอาแม่งก่อนเออมันแคมป์มันแคมป์
มันแคมป์มันแคมป์เก่ง
มันทำทรงมาเป็นแคมป์
มันแคมป์มันไม่แคมป์มันแคมป์
พอเขาวัวคนอื่นปุ๊บมันชอบหลอยหลังเขาเนี่ยไอ้นักสู้ประตูหลังไอ้ใจเกเร
เออ เออ
ใจเย็น
เออ ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
โอ
ทำยัง้ไงใจมัน
ย
I don't remember taking a nap here.
ไม่ฟัง
คือมันเห็นใครโลจากการไฟวิ่งไปต่อเลยอ่ะเมื่อกี้
เออคิด คิด คิดว่าหาเจอก็ทำเอา
เอ้ย
ไอ้เหี้ย เออเจอรู้ก็รู้หนึ่ง
แชมป์รูหนู แชมป์รูหนู แชมป์รูหนู
เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วลงแล้ว
เชื่อ
มาก่อนเอามาก่อน
หลังคอนหลังคอน
มีไฟ
ยิงมันยิงมัน
หลังคอน
มีไฟมีไฟ
ได้ได้
หลังคอนเหรออะไรยิงกับหลังคอนด้วยเหรอ
มีไฟ ไหนวะ
ไหนวะ
ไม่เนียนไม่เนียน
เอ้ยเอ้ยกูแตกกับคนแรก
โหวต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 
เอามัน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 
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
โหวตก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เย็ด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 
หมดแล้ว
อ่าเฮ้ยมี
เย็ดเออ
first blood แล้วมี first blood แล้ว
ไอ้มีกู
first blood แล้ว
first blood แล้ว
กู ตานี้กูจะเป็นแชมป์รูหนูกูจะเป็นแชมป์รูหนอนเอาเอาเอายิงกันไปยิงกันไป
อันนี้นะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเขาเขามีตี้ว่ะเขาสร้างตี้ว่ะ
ขอตีด้วยสิ
มีคนสร้างตี้ว่ะ
เฮ้ยประเด็นประเด็นประเด็น
แชมป์รูหนอนเอ
อะไรเฮ้ย
อ
พิกแมน
สวย
อนุคม
อะไรอะ
สวยล้ม
เดอร์แมนครับ
อะไรอะ
ล้มล้ม
โอ้ยกูโดน
อะไรอะอะไรอะ
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
จะหลอยหลังผมเหรอ
วนก่อนเออ
จะหลอยหลังผมเหรอ
วนวนก่อนวนก่อนวนก่อน
เออสวยสวยสวยเราเคยมี
เหลือพิกแมนจ่าปานินแล้วก็
วันนั้น
มะเขือเอ็กเหรอวะ
มะเขือนะครับ
เฮ้ยอัดพี่เขือไว้สู้ๆอัดพี่เขือ
มีนักฟากว่ะ
เอากูเอามะเขือ
เฮ้ย ก็มาดีจ้า
พี่เขือพี่เขือสู้ๆพี่เขือสู้ๆ
ก็มาดิ ก็มาดิ
ก็มาดิวะ
เนี่ยน่าจริงจะเปิดหลังแล้วกันขอ
แบบเฮียนี่มันกว้างเลยวะ มาดิ
ขอแบบเจอหน้าอย่าเปิดหลังเกเป้า
จ่าทำอะไร
แพ้ไม่
ได้ดิ
ตรงนี้จ่า
แพ้เป้า
เฮ้ย
เฮ้ยอดีตแชมป์สามคนเลยเหรอวะเฮ้ย
จ่า
เฮ้ยแล้วจริงจะเปิดหลัง
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เจอหน้า
วนวน
ปานิน
เฮ้ย
วนวน
เฮ้ยไอ้ปา
เอ้ยโหวต
วนวนวนกันวน
นิน
โหวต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 
มะเขือเฮ้ย
วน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 
โหวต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 
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
วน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 
โหวต
ปานินปานินวน
โหวตโหวต
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
เฮ้ยแน่จริง
อย่า
เอ
จะเปิดหลัง
ลอยอย่าลอยอย่าลอยเอออย่าลอย
แน่จริงจะเปิดหลัง
อ
เฮ้ยไม่ทันไม่กูเกิด
อ้าว
เอ้า
มา
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เชี่ย
เอ้
ไม่ทัน
วนไม่ทันเหรอ
ยอะไรวะ
ทัน
ยังไง
ปานิน
ยังไง
ปานิน
ยังไง
ยังไงยังไง
จังหวะ
ยังไงโอ้โห
เรียบร้อยพิกแมน
เรียบร้อยพิกแมน
หลังเฉย
ใจเพิ่งมาเสือกเขาไฟกันอยู่
ใช่
ไฟกันอยู่
โอ้โหบอกตัวเองนะเมื่อกี้
เออ
โอ้โห
นะ
เขาไฟกันอยู่
ไฟอยู่
จ่าโคตรชิวไอ้เหี้ย
ไฟดิ ไฟดิไอสัตว์อย่า
เฮ้ยเอาแล้วเปิดแล้ววะ
เออเออเออ
ไอ้ยิงยิงกูดิยิงกูดิ
เออเออยังไง
เขือไม่สู้มาเขือหนีว่ะ
มะเขือวะ
เอ้ย เขินจุกว่ะจุกว่ะจุกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำทรงไม่สู้อ่ะ
จุกว่ะ จุกว่ะ จุกว่ะลอยกระสุนหมดด้วย
มันทำทรงไม่สู้อ่ะ มะเขือ
ถ้าใครใครเป็นผีเนี่ย
มะเขือ
เอาว่ะมะเขือก็ได้เกาะว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยมะเขือฟาร์มเกาะวะ
เอาดิ
เออมาดิ มาดิ
เออเออเอาดิ
มาดิมาดิปานี้อย่าเพิ่งปานี้อย่า
เออ
เหี้ย
เพิ่งปานี้อย่าเพิ่ง
มีกอไอ้สัส
เรียบร้อย
ปานี้อย่าเพิ่งปานี้อย่าเพิ่ง
เฮ้ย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 มีคนรู้หนอนด้วย
อย่าอย่าเพิ่งปานี้หมดเออ
จ้ามันรู้หนอนจ้าเอามัน
เอ้ยมีคนแอบ
มาดิมาเด่น
โอ้ปนินไม่สู้เลยอ่ะปนินไม่เอาคนมีเกาะก่อนอ่ะ
หนึ่งหนึ่งดิ หนึ่ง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 
ปนินแม่งไม่เอาคนมีเกาะก่อนไอ้เหี้ย
พี่จับเป็นผีใช่ไหม
เห็นแล้ว
อะไรนะ
พี่ดาวเป็นผีหรือเปล่า
ทำไมพี่ต้องบอกแล้ว
ถ้าเป็นผีมันเห็นไง
เอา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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินผ่านกันคืออะไรวะ
นิน จ่าเอาเอาดิ ดิ
เออ
อะไรวะ
จ่าในควันจ่าในตู้
ผ่านไปแล้ว
เออเดินผ่านกัน
จ่าในตู้ในตู้
เนี่ย
เฉยเลย
เออไอ้เหี้ยเดินผ่านกันคืออะไรวะ
ในห้องเนี้ยในห้องเนี้ย
กูจะรู้ได้ยังไงกูไม่เห็นนี่
ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนึงอีกห้องนึง
ในห้องในสักห้องอ่ะ
ปนินปนินข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ห้อง
มีลูกซอง
ลุกขึ้นมา
ตู้แบบ
ข้าง
ปนินข้างหลังมีลูกซองในห้องมี
เนี้ยตู้แบบเนี้ย
ไอ้เอ้ย
ลูกซอง
ๆเออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอา
มาดิ
เออ
ดิเปิดแล้วว่า
มาดิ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 
เออเออเออ อุ้ย
อ้าว เอาแล้วจ้า
ชิบหายละ
เอาแล้ว เอาแล้วระยะไกลโดนแน่
เข้าไป
เออ
เชี่ยตอนนี้ลูกซอง
<laughs>
ไอ้สัตว์
เออไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เออ
ไปเก็บไปเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ลูกซองมาเข้าได้ลูกซองมาเข้า
เอ้ ยได้ลูกซอง
อ้าว้าว
โอ้ย
ให้เขาให้เขาให้เขาจริงให้เขาจริง
เฮ้ยจ่าเป็นแชมป์สองสมัยว่ะ
เอ้ย
ให้เขาให้เขาจริงๆให้เขา
มันจะไปสู้ได้ยังไงวะไอ้น้อง
จ่าเป็นผีปะเนี่ย
ไม่เป็น
เพิ่งจะได้ลูกซอง
ไอ้บรินมาให้จ่าฆ่าเลย
เออไม้พี่ข้าซะดีๆไอ้หนู
โอ้ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ตายแล้วว่าเขือหลอยหลังเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูดมากแชมป์สองสมัยครับน้องแชมป์สองสมัยครับน้อง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยก็
คนเป็นผีไม่เห็นเงาอ่ะ
ก็ เอ่อคนเป็นผีมันเห็น
คนเดียว
เออ
แต่แต่แชมป์สองสมัยนะครับน้อง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่านพี่เขือวะ
อันนี้
อ่านพี่เขือยังไงวะ
เออเอาแม่งก่อนเลยไอ้หัวแดงอ่ะ
เฮ้ย อย่า
อย่าให้มันได้เกิด
Squad in solo วะโดนแบนด้วย โดนแบนด้วย อย่าอย่าแคมรู้แคมรู้หนอนก่อนแคมรู้หนอนใครเปิดก็เปิดกันไปฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปซักปนินทำทรงมาจะมาเยอะหน้า
อย่า
เอา
จ่าได้มาเกิดเรา
พึ่ง
เรียบร้อ
ไม่ได้
ย
เรียบร้อยศพแรก
ใครตายอ่ะ ใครตายปนินเหรอ
ปนินปนิน
บันดิน
อ้าวปนินแตก
โวตโวต
หมดแล้วหมดแล้ว แป๊บนึง
เออ
เขามี skill ผี
นะมะเขือแป๊บนึงแป๊บ
โอ้เขามายิง
อ่ะ
นึงแป๊บนึง
กัน
โอเคเราให้นายรีเลือดก่อนเราให้นายรีเลือดก่อน
อย่า
ใช่ไหมพี่เห็นออร่า
ใจเย็นเฮ้ยเชี่ยเย็นแม่
เอาดีเอาดี
คำว่ารักที่
ไปไหนแล้ววะ
สองเราเคย
ไวจาก
ไม่รู้จักอ่ะ
ไวจาก
มูลาดมูลาดตั้งแต่แมสติน
เอ้ยนี่
เออมาดิมาดิมาดิเออมาดิก็มาดิวะไอสัตว์กูหนีดิรอเฮียอะไรอ่ะค่อยๆพูดเรียบร้อย
ก็มาดิวะ เรียบร้อยพิกแมน
ไม่โดนวะ
พิกแมน
พิกแมนวะ พิกแมนแตกแล้วเหรอเหลือใครตอนนี้เหลือใครเหลือใคร
เหลืออันมาเวล
กับใคร
เหลืออันมาเวลเหลือมะเขือเหลือ
เอาพี่
เหลือเทพจ่า
ไอ้อัน อันอัน
เอ้ย
นะ
เอ้ยอันอันไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ลาย
เอ้ยเฮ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 ้ย
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า
สควอตอินโซโล่แบบวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่า squad in solo ดิวะ
เขารู้เนี่ยจ่าอยู่ไหนอะ
ไอ้หัวแดงไอ้เฮ้ยอ่านมา
ไอ้เชี่ยเย็ดแม่
เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่ง หลบ
โหลเครื่องโหลเครื่อง
วิ่งแล้วหลบวิ่งแล้วหลบ
มึงทำทรงมาจุกว่าไอ้หัวแดงอ่ะ
อย่า เออเออไอ้มะเขือไอ้เชี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนกคู่
เย็ดแค
อันหมดอันหมดอันหมด
่ love shot เฮ้ยอย่าอย่าโหวตมัน love shot มัน love shot อย่าโหวตอย่าโหวต
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มัน love shot เออ
แล้วช็อตแล้วช็อต
เริ่มช็อตเริ่มช็อตอ่ะเจอกันเฟสหน้า
love shot love shot
เออ
แล้วกันนะอยู่อย่างเงี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
จ่าจ่าเขาเห็นจ่าเขามีออร่า
กูรู้ว่ามันมีออร่ามึงให้กูทำไงอะ
ผี ไอ้ผีอย่าเพิ่งมากัดนะใครเป็นผีอย่าเพิ่งกัดกันนะ
มีอย่างเดียวคืออย่าวิ่งอ่ะ
เออ
เจอกันเจอกันเฟสหน้าเจอกันเฟสหน้า
เจอเจอกัน phase หน้าเจอกัน phase หน้า
โอเค
ช่วยช่วยกันสร้างก่อนช่วยกันสร้างก่อน
โอเคโอเค ไอ้เชี่ยมัน duo in มัน duo in solo ว่ะกูทำไงดีวะ เอางี้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ให้ค่าหนึ่งให้ค่าหนึ่งหนึ่งกับอ่านก่อนปะล่ะแล้วค่าหนึ่งหนึ่งกับเองไงมะเขือ
ไหลไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไร้สาระไร้สาระไร้สาระ
เอ้ย ไอ้เชี่ยนี่แม่งโซ
ไร้สาระไร้สาระ
duo in solo ถึงว่าแบนแม่งเลยดีวะ
เอ้ย หวังหวังแชมป์สามสมัยเหรอวะ
ไร้สาระ
ไอ้เหี้ยมันทำทรงมาไม่ยิงกันมันก็ไม่ใช่แล้วคนหนึ่งตัวแดงเลยประเด็นอะ ใจเย็นใจเย็น
Hello, motherfucker.
มาดิมาดิไอ้มะเขือมาดิมาดิ
ก็มาดิ
โหวตโหวต
มา
เอ้ย
โหวตโหวตโหวต
ดิ
ไอ้เหี้ยจ่าเกือบแล้วหัน
เออ อาโวดโวดโวด
คิดคิดว่าเห็นออร่าแล้วแล้ว
เออคือว่ามึง
อันเหลือมึงนะเพื่อนสู้ๆเพื่อนอย่าให้มันอย่าให้ตามเข้าไหม
คิดว่าเห็นออร่าแล้วเอากูลงก็มาดิ
ผมไม่ได้เป็นผี
อย่าบอกนะ
<laughs> นึก
เออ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 
นัดเดียวนัดเดียว
ยัดแม่
มาดิมาดิมาดิ
เอ้ ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตามผ้าไหมไอ้ตาม
อย่างนี้ดิวะ
ไอ้
ผ้า
อนุชิต
เหี้ย
ไหม
เลย
โดนล้มว่ะโดนล้มว่ะ
โอ้โห แค่ตามสามสมัยกู แม่เอ้ยนี่มันเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย อันเหลือเลือดเท่าไหร่
วิจ่าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ผีจริงหรือเปล่า
Got the scanner.
ไหนผี
เออผีจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่า
ป่ะเนี่ย
ว่าผมเป็นพงเป็น ผี
I'm using the scanner.
ไม่ใช่ว่าคือคือจ่ามันเจ็บแล้วเว้ยจ่าโดนกูยิงหัวไปสองนัดเจ็บจัด
โอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้ โอ้ท้อเลย
แม่งเอ้ย
โอ
ท้อ้เลย
ไอ้นี่มัน skill ผีนี่หว่า skill ผี skill แชมป์ไอ้เหี้ย
อย่าว่าเลยเมื่อกี้คุณก็ skill ผีไม่ต้องพูด
เอาละครับผม
บอกแล้วจ่าจ่ายิง
อ่าขอให้ทุกคนเข้าแถวกันเป็นระเบียบนะครับ
สองตัวตรงครับสองตัว
การดวลในครั้งนี้
ไปพูดถึงนา
เดี๋ยว
นาทีแรกอย่าต้องยิงกันให้ฟาร์มของตรงกระสุนกันก่อน
ขอขอคนอนุญาตฟาร์มขออนุญาต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก อนุยงอนุญาตให้ฟาร์มอะไรกัน บ้าบอคอหอยพอกเฮ้ย เฮ้ย
แตกแล้ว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 
เอ้ยโดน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 
เฮ้ยไอไอฝั่งโน้นแตกก่อนฝั่งโน้นแตกก่อน ฝั่งโน้นแตกก่อนเอ
นี่สมอนี่สมอ
อเอาดิวะ
โอ้ยจ่ารอดไปนะจ่ารอดตัวไปนะ
เฮ้ยรอดรอดรอดกูรอดกูรอดไอ้สัสกูรอด timing ดี timing ดีฉันเลยรอด
รอดตัวไปนะ
ฉันเลยรอดตาย timing ดีฉันเลยรอดตายในครั้งนี้ เออเออ ไอพี่แฟน กี้มึงว่าไงนะ มึงว่าไงนะเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อ่าเรียบร้อยพิกแมนไปแล้วเหลือก็เพียง
เออ จ่าโลอยู่จ่าโลจ่าโล
เอ็งคิดว่าเอ็งจะเก็บข้าได้เหรอมะเขือหยุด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  อืม
จ่ามันจะแตกแล้ว
โอ้ย โอ้ยแคมป์กันแต่ละคน
อื ม
แต่ละคนแคมป์
วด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 
หูอยากแคมป์รู้หนูดีไม่ไหวเกิน
เออ เหลือใครวะ
แต่ละคนมันแคมป์หมดเลย
ไอ ไอมีผ
อ้าว
ู ไอมีผ
ไอ้เข็มูเข็มชุบมันชุบชุบชุบไงวะ
อันจ่าเจ็บ
ไอเชี่ยมันจะมาชุบไอสัตว์
อันจ่าเจ็บ
ใจเย็นเฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยยังไง
อะไรอะไร
เอออันอัน
เฮ้ยอะไร อย่า
เขา
ตัว
เอาเลยอัน
แดงเหรอเขาแดงเหรอเขาแดงเหรอ
อย่า อย่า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 
เฮ้ยเฮ้ยค่าจ่าค่าจ่ายได้
อย่า
เฮ้ย
ยัดแม่
เฮ้ย
อันเอาอันเอาจัดเดี๋ยวอย่าไม่มีปืนแล้ว
อัน อันเฮ้ยได้กระสุน
เฮ้ยยัดแช่
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
มึงจะมาเอาแชมป์สาม
เฮ้ย
เฮ้ย
สมัยไปจากกูเหรอ ก็มาดิ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยมาดิวะ
เอาไว้อย่าให้อันมาหาเจอเพื่อน
เกาะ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 อันนั้นเกาะขวาเกาะขวา
เดี๋ยว ไอ้เชี่ย
เกาะเกาะเกาะเออ
เกาะเหรอวะเพื่อแชมป์สามสมัยอ่ะกูไม่ยอมหรอก
มาเลยป้องกันเว้ย
เฮ้ยเจอกันเฟสหน้าไม่เฟสหน้านะ
มาดิมาดิ
เออมาดิมาดิมาดิ
มาดิ
เฮ้ยเอาดิ
มาดิมาดิ
อันอันนี้แล้วอันนี้แล้วอันอันอันนี้แล้ว
เฮ้ยเจ็บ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 จ่าเจ็บจ่าเจ็บจ่าเจ็บ
ไอ้สัตว์เลย
เอ อเรียบร้อย
ยัดไป
เอาดิ
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ย
เรียบร้อย
เอาทำไม
เอ้ย มานี่
โอ้โหจบว่ะอ่ะ
มันไม่มีหลักฐานสมัยอะไร้สาระ
เรียบร้อยว่า
อันอันมันเป็นผีป่าวะ
ไม่เป็น
โอ้ ยัดแค่กระสุนมีน้อย
นิดเดียวอ่ะอีกเสี้ยววิอ่ะอีกเสี้ยววิอ่ะเข้าเฟสอ่ะ
นิดเดียวเองอ่ะอีกเอออีก
นี่เลยอ่ะ
กะจะหลบเพื่อให้ไปเฟสต่อไปเย็ดแค่กระสุนหมดแล้วไง
โอ้ย
ผมบอกเลยว่า
ประเด็นอ่ะ
เดี๋ยววิว่ะ
ถ้าอัดเป็นผีอะมันหาจากไอ้เยอะไอ้อัดแม่งเดินงงไปหมดเลยแมป
สองเลยนะโอ้โห
ไอ้เชี่ย
จากรู้จักสุนโค้งไหม
เย็ดแค่
พี่คุณ
<laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากให้มีคลิปต่อไป
เจ็ดเค
part ต่อไปนะครับก็อย่าลืมพิมพ์คำว่ารูหนูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part ต่อไปมาต่อกันหาแชมป์สามสมัยของเราให้ได้ แชมป์สมัยที่สาม
จดไว้เลยนะจดไว้เลยนะใครแชมป์เท่าไหร่แล้วจดไว้เลยนะ
เออใครแชมป์เท่าไหร่ก็จดไว้นะโอเคครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าตอนนี้ดีซีหมด พี บี หมด
หมดอะไรวะ
ไปละ
หมดคือพลาดใช่ไหม
เดี๋ยวกด subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
บาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บายบายบาย
ไปกัน